สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Healthy Gamer Podcast Podcast ที่รวบรวมทุกเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับปัญหาการติดเกม และการเล่นเกมอย่างสร้างสรรค์ เกมสมดุล ชีวิตสมดุลนะคะ สำหรับใน episode ที่ 22 นี้ แอดมินก็มาในหัวข้อ พอโตขึ้นก็เลิกติดเกมเอง คุณพ่อคุณแม่หลายๆคนนะคะ เห็นว่าลูกเล่นเกมเยอะก็อาจจะกังวล กลัวว่าลูกจะโตไปแล้วมัวแต่เล่นเกม มัวแต่ติดเกม อาจจะสงสัยว่า เอ๊ะ ลูกจะเลิกติดเกมได้ไหมนะ จะเลิกเล่นเกมได้หรือเปล่านะคะ จริงๆ แอดมินก็ไม่อยากจะใช้คำว่าติดเกมเท่าไหร่นะคะ เพราะคำว่าติดเกมเนี่ยสำหรับแต่ละคนเนี่ยอาจจะตีความแตกต่างกันค่ะ ผู้ใหญ่บางคนแค่เห็นเด็กเล่นเกมก็อาจจะตีความว่าเด็กติดเกมแล้วก็ได้ หรือว่าเด็กบางคนเขาอาจจะชอบเล่นเกม แต่เขาก็อาจจะคิดว่าตัวเองไม่ติดเกมก็ได้นะคะ และบางครั้งคนที่เป็นพ่อกับคนที่เป็นแม่ที่มองลูกตัวเองเนี่ย ก็อาจจะมองต่างกันได้เช่นกันค่ะ ขึ้นอยู่กับประสบการณ์แล้วก็ทัศนคติของคนที่มองนะคะ เอาเป็นว่าแอดมินจะพูดถึงเด็กที่ใช้เวลาเล่นเกมเยอะ เด็กที่เล่นเกมเยอะแล้วกันนะคะ สาเหตุที่เด็กเล่นเกมเยอะเนี่ยก็มีได้หลายอย่างนะคะ บางคนอาจจะติดเกม หรือบางคนเนี่ยอาจจะไม่ได้ติดก็ได้ แต่ว่าจริงๆแค่ไม่มีอะไรทำแล้วก็เล่นเกมเยอะเฉยๆก็เป็นไปได้เหมือนกันนะคะ ทีนี้เนี่ยพอเด็กได้มีกิจกรรมอื่นๆให้ทำ เขาก็อาจจะเล่นเกมน้อยลงเองได้ค่ะ แถมบางทีคนที่เล่นเกมเยอะมากๆเนี่ย บางครั้งเนี่ยมันก็อาจจะเกิดความเบื่อขึ้นมาได้เหมือนกันนะคะคำตอบสำหรับหัวข้อในวันนี้ที่ว่า พอโตขึ้นเด็กจะเลิกติดเกมไหม จะเล่นน้อยลงไหมนะคะ คำตอบก็คือเด็กส่วนใหญ่ค่ะ เมื่อโตขึ้น ด้วยวุฒิภาวะด้วยความพร้อมของสมองนะคะ ที่พัฒนาเต็มวัยเนาะ เมื่อโตขึ้นแล้วเนี่ย ชีวิตมันยุ่งมันมีอะไรให้ทำมากขึ้นค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเรียนในระดับที่ยากมากขึ้น อันนี้เนี่ยจากประสบการณ์ของแอดมินเองเลยนะคะ อย่างตอนประถมตอนมัธยมเนี่ยเอาจริงๆตัวแอดมินเองนะ รู้สึกว่าไม่ต้องอ่านหนังสือเยอะแยะ ไม่ต้องใช้เวลากับการเรียนอะไรมากมายอะค่ะ มันก็จะสามารถพอผ่านไปได้ ผลการเรียนเนี่ยอาจจะไม่ได้ดีมาก แต่ก็ไม่ได้ย่ำแย่เลวร้าย ไม่แน่ใจว่าคุณผู้ฟังจะมีประสบการณ์คล้ายๆกันไหมนะคะ แต่ว่าพอเรียนในระดับอุดมศึกษาหรือว่าในระดับมหาวิทยาลัยเนี่ย มันเป็นการเรียนอีกระดับหนึ่งอะค่ะ ที่ต้องใช้เวลาในการทบทวนบทเรียน ต้องทุ่มเทกับ การเรียนมากขึ้น ไม่งั้นเนี่ยสอบไม่ผ่านหรือว่าทำงานส่งไม่ทันแน่ๆเนี่ย อันนี้ก็เป็นตัวอย่างหนึ่งนะคะ แล้วไหนจะยังมีกิจกรรมมากมายกับเพื่อน กับมหาลัย หรือว่ากิจกรรมอื่นๆที่ต้องทำเนี่ย ที่พอเพื่อนๆทำเนี่ยเราก็ทำนะคะ เด็กหลายๆคนที่เคยใช้เวลากับเกมเยอะเนี่ย ส่วนใหญ่จะเล่นเกมน้อยลงหรือว่าเลิกเองค่ะ แล้วก็หันกลับมาเรียน กลับมาใช้ชีวิตอย่างที่ควรจะเป็น อันนี้ก็คือคนส่วนใหญ่นะคะ ที่จะเติบโตมาถึงจุดหนึ่งที่เหมือนกับว่า จะคิดได้อะค่ะว่าควรที่จะทำอะไรนะคะ ทีนี้ค่ะ แต่ละคนน่ะจะมีจุดที่คิดได้ต่างกันค่ะ ถามว่าจุดที่คิดได้คืออะไรนะคะ มันก็คือจุดเปลี่ยนที่ทำให้รู้สึกว่าเราจะมัวแต่เล่นเกมเยอะๆแบบนี้ไม่ได้แล้วนะ เราต้องไปทำอันนู้นอันนี้บ้างแล้วแหละ อันนี้แอดมินเชื่อว่าทุกคนที่เคยเป็นเด็กติดเกมมาก่อน หรือว่าเคยเล่นเกมเยอะๆ แล้วก็เปลี่ยนเป็นเล่นน้อยลง หรือว่าเลิกเล่นเกมเนี่ย แต่ละคนค่ะจะมีจุดที่คิดได้เนี่ยแตกต่างกัน เช่นนะคะ การที่จะต้องหาเลี้ยงปากท้องค่ะ ถ้าไม่ทำก็ไม่มีเงินเลี้ยงชีพ ต้องมีความรับผิดชอบกับงานที่ทำ คนที่มีครอบครัวก็อาจจะต้องรับผิดชอบในส่วนของการดูแลพ่อแม่ ดูแลภรรยา หรือว่าดูแลลูกนะคะ บางคนเนี่ยเล่นเกมเติมเงินในเกมไปเยอะมากๆเนี่ย จนถึงจุดหนึ่งก็อาจจะเกิดความรู้สึกว่าเกมมันก็จะหลอกล่อให้เราซื้อไปเรื่อยๆ แบบไม่มีจบไม่สิ้นนะคะ ไม่มีที่สิ้นสุดเนาะ พอหันมาดูเงินในกระเป๋าแล้วมันหายไปเยอะเนี่ย เหมือนกับเงยหน้าขึ้นมาแล้วมันเห็นผลกระทบที่มันเกิดขึ้นนะคะ มันก็จะทำให้เกิดจุดที่คิดขึ้นมาได้ว่าเราต้องแก้ไขสิ่งนี้แล้วแหละ ตอนเด็กๆเนี่ยประสบการณ์ยังไม่เยอะนะคะ ความรับผิดชอบก็ยังไม่เยอะเท่าไหร่ค่ะ เล่นเกมแล้วก็สนุกก็คิดแค่นั้นไม่ได้คิดอะไรเยอะแยะเหมือนกับผู้ใหญ่ที่มีความต้องการหลายๆอย่างมากกว่าสิ่งที่อยู่ในเกมที่เป็นแค่ในเกมนะคะ อาจจะต้องการความมั่นคงในชีวิต ความร่ำรวยที่จะต้องทำงาน ความต้องการความยอมรับจากสังคมเนี่ยมันก็อาจจะทำให้ต้องหันไปทำอย่างอื่นมากกว่าการเล่นเกมค่ะ หลายๆครั้งนะคะ กว่าจะถึงจุดที่คิดได้เนี่ยก็อาจจะต้องเสียอะไรบางอย่าง หรือว่าได้รับผลกระทบอะไรที่รู้สึกว่าต้องเปลี่ยนตัวเองละ อย่างเมื่อกี้นะคะ ตัวอย่างเช่นการเติมเงินในเกมจนหมดเงินไปกับเกม แล้วก็ไม่ได้อะไรตอบแทนนะคะ บางทีเกมก็อาจจะปิดตัวลงไป เงินจะเอาไปใช้ชีวิตอย่างอื่นก็ไม่มี มันก็ทำให้เป็นจุดเปลี่ยนได้นะคะ แต่อย่างไรก็ตามนะคะ อันเนี้ยมันก็จะมีความแตกต่างกันนะคะ ในคนที่มีปัจจัยส่วนตัวค่ะ คนที่มีกำลังทรัพย์มากพอ ที่ไม่ว่าจะเสียเวลาในการเล่นเกมจนไม่ได้ทำอย่างอื่น หรือว่าเสียเงินในเกมไปเยอะๆแล้วเนี่ยก็ไม่เป็นไร เพราะว่ามีครอบครัวคอยสนับสนุน มีครอบครัวที่มีกำลังทรัพย์คอยช่วยเหลืออยู่ตลอด หรือว่าคือพูดง่ายๆนะคะ ก็คือถ้าล้มเหลว ถ้าไม่มีเงินยังไงเนี่ย ก็อาจจะมีพ่อแม่หรือว่าครอบครัวคอยสปอยอยู่เนี่ย อันเนี้ยก็คงจะไม่เกิดการเปลี่ยนแปลงอะไรค่ะ เพราะว่าก็รู้สึกว่าไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนเนาะ ดังนั้นเนี่ยการที่ เด็กเนี่ยค่ะจะเติบโตมาจนถึงในจุดที่เขาเนี่ย คิดได้เนี่ยการที่เขาจะสามารถคิดได้เนี่ยค่ะ สิ่งแวดล้อมโดยเฉพาะพ่อแม่ผู้ปกครองนะคะ มีส่วนสำคัญค่ะที่จะหล่อหลอมให้ลูกเนี่ยมีแนวคิดมีทัศนคติแบบไหนกับการใช้ชีวิตของตัวเองนะคะที่สำคัญเนี่ยคือการที่คุณพ่อคุณแม่ผู้ปกครองนะคะควรที่จะประคับประคองช่วงที่ลูกยังเป็นเด็ก ช่วงที่ลูกยังเป็นวัยรุ่นค่ะ อย่างน้อยเนี่ยก็อย่าปล่อยให้ลูกติดเกมจนกระทั่งหลุดออกจากระบบการศึกษาหรือว่าระบบการทำงานทำมาหากินนะคะเพราะว่าถ้าหลุดไปแล้วเนี่ย ถึงแม้เขาอาจจะมีจุดที่เกิดความรู้สึกว่าอยากเปลี่ยนแปลงตัวเองบางทีเนี่ยก็อาจจะเปลี่ยนยากค่ะเช่นอย่างถ้าเกิดว่าเขาเนี่ยไม่ได้เรียนหนังสือใช่ไหมคะเขาก็อาจจะไม่มีความภาคภูมิใจในตัวเองไม่มีความมั่นใจที่จะออกไปทำงานออกไปทำมาหากิน ก็กลายเป็นว่าเขาก็จะจมอยู่กับเกมหลุดออกมาไม่ได้แม้ว่า ลึกๆเนี่ยเขาอาจจะคิดได้ว่าการที่เขาเป็นอยู่เนี่ยมันอาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่แต่ เขาไม่รู้จะทำยังไงไม่มีคุณสมบัติอะไรติดตัวที่จะทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงได้ อันนี้เนี่ยก็จะเป็นปัญหามากนะคะที่เขาจะเติบโตมาเป็นผู้ใหญ่ที่มีปัญหาอื่นๆตามมาค่ะสรุปสำหรับ episode นี้นะคะส่วนใหญ่แล้วเด็กที่เล่นเกมเนี่ยพอโตขึ้นนะคะก็จะเล่นเกมลดลงเองค่ะ แต่ที่สำคัญคือระหว่างทางคุณพ่อคุณแม่ผู้ปกครองเนี่ยจะต้องคอยประคับประคองให้ลูกได้เติบโต รับผิดชอบสิ่งที่จำเป็นของช่วงวัยอย่างเช่นเรื่องของการเรียนนะคะ อย่างน้อยเนี่ยก็ ให้สามารถที่จะพอผ่านไปให้ได้ค่ะ แล้วโตขึ้นเนี่ยเรื่องของเกมก็จะดีขึ้นได้เอง แต่ถ้าในช่วงวัยเด็กนี้นะคะเด็กได้มีกิจกรรมที่หลากหลายจนกระทั่งเขาเนี่ยได้พบกับสิ่งที่ชอบสิ่งที่ถนัด แล้วก็ได้พัฒนาทักษะต่างๆเนี่ยก็จะเป็นสิ่งที่ดีสำหรับเขานะคะ อย่างไรก็ตามค่ะเรื่องของค่านิยมเรื่องเกมนะคะสมัยนี้เนี่ยมันก็จะมีเรื่องของอาชีพเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยเด็กส่วนหนึ่งที่เมื่อเติบโตแล้วเนี่ยก็อาจจะยังวนเวียนอยู่กับเกมเพราะว่ามุ่งมั่นที่จะเอาดีทางด้านนี้นะคะ ก็อยากให้คุณพ่อคุณแม่ผู้ปกครองเข้าใจว่าตอนนี้เนี่ยสังคมมันก็เปลี่ยนไปเนาะมันก็มีอุตสาหกรรมเกมอุตสาหกรรมที่เกี่ยวข้องค่ะที่เติบโตมากขึ้นแล้วก็ถ้าเกิดว่าลูกเนี่ยจะเอาดีทางด้านนี้จริงๆนะคะมันก็จะมีอาชีพที่รองรับอยู่ค่ะ สมมุติว่าถ้า ลูกเนี่ยยืนยันหนักแน่นนะคะว่าจะเอาดีทางด้านเกมเนี่ย สิ่งที่คุณพ่อคุณแม่ควรทำก็คือการที่เข้าร่วมกับลูกค่ะศึกษาเลยว่าถ้าเขาจะเอาดีทางนี้เนี่ยจะต้องเตรียมตัวยังไงจะต้องทำอะไรบ้าง และถ้าเกิดว่าลูกเนี่ยไปไม่ถึงนะคะแผนสำรองของลูกคืออะไร ไม่ว่าลูกจะเลือกเดินเส้นทางไหนในชีวิตนะคะ พ่อแม่ก็อาจจะคอยเป็นห่วงอยู่ แต่ก็ให้ลูกเนี่ยได้ลองที่จะเรียนรู้ คุณพ่อคุณแม่อาจจะไม่ได้ส่งเสริม แต่ก็มีความเป็นห่วงอยู่ห่างๆนะคะ ในขณะเดียวกันนี้คุณพ่อคุณแม่ก็ใช้ประโยคคำถาม ชวนเขาคิด ชวนเขาคุยนะคะว่าแผนสำรองของเขาเนี่ยคืออะไร เพราะว่าเวลาที่เราจะทำอะไรเนาะ เวลาจะทุ่มเทแรงกายแรงใจอะไรไปเนี่ย เราก็ควรที่จะ กระจายความเสี่ยงค่ะ อย่าทุ่มเทแค่เรื่องของเกมอย่างเดียวนะคะ ควรที่จะฝึกตัวเองให้มีทักษะในด้านอื่นด้วย เผื่อที่ว่าถ้าเกิดว่าไปไม่ถึงเป้าหมาย เจอคนที่เก่งกว่า ไม่สามารถประสบความสำเร็จได้เนี่ย ลูกจะได้มีทางที่จะไปต่อได้นะคะ การมีแผนสำรองแล้วก็การมีพ่อแม่ที่คอยอยู่ข้างๆเนี่ย จะเป็นเหมือนตาข่ายที่คอยประคับประคองและคอยรองรับนะคะ เวลาที่ ลูกเนี่ยตกลงมา เป็นตาข่ายที่คอยป้องกัน ถ้าเกิดว่า ลูกล้มเหลว ถ้าตกลงมา ก็จะได้ไม่ตกกระแทกพื้นจนแตกสลายนะคะ ชีวิตจะได้สามารถลุกขึ้นมาแล้วก็เดินหน้าต่อไปได้ค่ะ สำหรับวันนี้แอดมินก็ต้องขอลากันไปก่อนนะคะ ถ้าเกิดว่าแอดมินพูดแล้วงงๆ หรือว่าผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะ ถ้าเกิดว่าคุณผู้ฟังมีความคิดเห็นที่แตกต่างยังไงก็สามารถที่จะคอมเมนต์ไว้ได้เลยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ติดตาม Healthy Gamer เกมสมดุลชีวิตสมดุลกันด้วยนะคะ อย่าลืมรักษาสุขภาพกันด้วยนะคะทุกคน สวัสดีค่ะ